สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาทำแรนดอมในหัวข้อ ความรักต่างวัยสุดท้ายจะลงเอยกันได้ไหม สำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีคนรักคนคุย หรือคนในอดีตที่มีอายุแตกต่างกัน และคุณค่อนข้างมีความกังวลในเรื่องของอายุที่คุณกับเขามี เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วความรักต่างวัยระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าในตอนนี้จะเป็นสถานะใดก็ตาม มันจะลงเอยแบบไหน มันจะสามารถเป็นจริงได้ไหม เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าบทสรุปสุดท้ายของความรักต่างวัย มันจะสามารถเป็นจริงได้ไหม เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ 6 ไม้เท้า ไพ่ใบแรกขึ้นมาจริงๆแล้วก็ปิด หัวข้อเราได้เลยนะคะ 6 ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลอง คือการได้รับชัยชนะ คุณกับเขาความรักต่างวัย คนที่คุณมาถามถึงไม่ว่าในตอนนี้คุณกับเขาจะคบหากันในสถานะไหนก็ตาม หรือตัดจบเลิกลากันไปแล้ว ถ้าหากคนที่คุณคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้ คือคนที่มีอายุแตกต่างจากคุณ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันจนเห็นได้ชัดในเรื่องของระยะห่างของอายุนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่ 1-2 ปี แต่อาจจะต้องเป็น 6 ปีขึ้นไปถ้าหากคุณมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต หรือคุณยังคิดถึงคนที่มีลักษณะดังต่อไปนี้อยู่ คลิปนี้บอกได้เลยนะคะว่าความกังวลใจ ที่คุณรู้สึกว่าอายุมันอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้ความฝันหรือความหวังของคุณกับเขามันไม่สามารถเป็นจริงได้ ไพ่ใบแรกการันตีแล้วนะคะว่า 6 ไม้เท้า ความรักครั้งนี้มันสามารถเป็นจริงได้ มันสามารถไปต่อได้และสามารถพัฒนาไปจนถึงการแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นขอให้คุณสบายใจได้เลยนะคะ กับคำตอบที่ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกว่าความรักครั้งนี้มันสามารถเป็นไปได้ไหม The Hierophant แต่การที่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปถึงปลายทางได้ ถึงปลายทางของการเป็นหงไม้เท้าได้ คุณกับเขาจะต้องผ่านการปรับปรุง แก้ไข และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จะต้องมีการเข้าใจ คุณต้องเข้าใจในมุมมองของเขา เขาก็ต้องยอมเข้าใจในมุมมองของคุณ เพื่อทำให้ช่องว่างระหว่างวัยมันลดลง คุณกับเขาจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างมาก เพราะมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของคนสองคน แต่มันมีบุคคลอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา หรือแม้กระทั่งสังคมของคุณและสังคมของเขาที่อาจจะแตกต่างกัน เพราะวัยที่แตกต่างกันของคุณและเขา มันเลยทำให้สังคมและการใช้ชีวิตค่อนข้างมีความต่างกันอยู่แล้ว ดังนั้นคุณต้องเข้าใจซึ่งกันและกันให้มาก และพยายามทำให้บุคคลที่3ที่มองเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา หายสงสัยและมีความเชื่อมั่นในความรักที่คุณกับเขามีให้กันและกัน จากไพ่ใบที่2มาจะบอกได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาไปจนถึงการสร้างครอบครัวและการอยู่ร่วมกัน แต่การที่มีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตาม มันอาจจะทำให้ความรักครั้งนี้ต้องมีบทพิสูจน์ค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะเราต้องยอมรับนะคะว่าบางครั้งอายุที่แตกต่างกันผู้ใหญ่ของเราหรือผู้ใหญ่ของเขาอาจจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องใช้ความเข้าใจซึ่งกันและกันและเข้าใจในมุมของคนอื่นที่มองมาเห็นคุณด้วย แล้วพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าอายุมันไม่ได้สำคัญกับ การสร้างครอบครัวหรือไม่ได้สำคัญต่อความรักของคุณทั้งคู่เลย 5เหรียญ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่ายนะคะ ถึงแม้ปลายทางมันจะสวยงาม แต่ตัวคุณเองก็มีความกังวลใจ จะรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเขา คนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ คุณค่อนข้างกังวลใจว่าสุดท้ายถ้าเวลาผ่านไป ถ้าหากคบหากันได้จริง แล้วอายุคุณมากขึ้น อายุคุณเยอะกว่าเขามาก ความรู้สึกของเขาจะเปลี่ยนไปไหม เขาจะเจอคนอื่นที่ดีกว่าคุณไหม หรือเจอคนอื่นที่สาวหรือสวยหรือ อายุน้อยกว่าเขาไหม มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกกังวลใจอยู่ในตอนนี้อยู่เสมอตั้งแต่เริ่มคบหากับคนคนนี้มานะคะ 2ดาบ และสิ่งที่จ๋าบอกไปเมื่อกี้สิ่งที่คุณกังวลใจมันเป็นจุดสาเหตุหลักหลายๆครั้งที่ทำให้คุณพยายามถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณไม่อยากโดนทิ้งในตอนที่คุณรู้สึกว่าตัวเองแก่ ตัวเองอายุเยอะ ถ้าหากจะทิ้งกัน ถ้าหากจะเลิกกันขอให้เป็นตอนนี้ ตอนที่คุณยังทำใจได้หรือพยายามปรับตัวได้ แต่ถ้าอยู่กันไปแล้วเขาต้องเลิกหรือทิ้งคุณไป คุณอาจจะทำใจไม่ได้ เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณอาจจะขอถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้หลายๆครั้ง ตลอดระยะเวลาที่คบหากัน ซึ่งเขาก็ไม่เคยเข้าใจนะคะว่าทำไมคุณต้องคิดมาก ทำไมคุณต้องคิดเยอะขนาดนั้น ทั้งๆที่เขาพยายามยืนยันให้คุณรับรู้ทุกอย่างแล้วว่า เขาพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคุณและไม่เคยคิดจะทิ้งคุณ แต่สิ่งที่คุณรู้สึกมันอาจจะอธิบายเป็นคำพูดให้เขาได้ไม่ชัดเจนมากนัก ดังนั้นถ้าหากคุณคิดจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ซึ่งไพ่ใบแรกบอกแล้วว่ามันสามารถเป็นจริงได้ ขอให้คุณลองเปิดใจ เปิดรับกับมันอีกครั้ง แล้วให้อนาคตเป็นเรื่องของวันที่ยังมาไม่ถึง แต่ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนให้ได้เท่านั้นพอนะคะ The Moon ความสัมพันธ์นี้กว่าจะถึงปลายทางบอกเลยว่ามันยาก เพราะคุณกับเขามันยังจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอีกหลายๆครั้งหลายๆครา เพราะความต่างของอายุ มุมมองที่คุณมอง มุมมองที่เขามองในเรื่องเดียวกันมันอาจจะแตกต่างกัน อาจจะด้วยวัยวุฒิที่เขามีน้อยกว่าคุณ หรือผ่านโลกมาน้อยกว่าคุณ หรือบางครั้งการที่คุณผ่านโลกมาเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมองถูกทุกอย่าง ดังนั้นการที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้มันหมดไป คุณต้องยอมเปิดใจรับฟังเขาด้วย อย่าคิดแค่ว่าคุณโตกว่า คุณผ่านโลกมาเยอะกว่า เขาต้องเชื่อฟังคุณ บางครั้งมุมมองของเขามันอาจจะเห็นอะไรชัดกว่าที่คุณเคยเห็นก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะเปิดใจรับฟังความเห็นของคนที่เรารักหรือคนที่อยู่ข้างๆเรา มันไม่ใช่เรื่องผิด แล้วเราค่อยๆมาปรับจูนมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผล ว่าสิ่งที่เขามองเห็นกับสิ่งที่เราคิดมันมีอะไรที่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้บ้าง แต่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังมีการรักๆเลิกๆกันอีกหลายครั้งนะคะ จ๋าบอกได้เลยอย่างน้อยก็3ครั้งหลังจากนี้ กว่าจะถึงวันที่คุณกับเขาถึงจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน การเป็นครอบครัว การแต่งงาน การอยู่กินกันฉันสามีภรรยา อาจจะต้องมีการเลิกลากันอีกหลายครั้งเพราะความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน 1ไม้เท้า แต่คุณกับเขาก็ยังจะได้วนเวียนกลับมาเริ่มต้นใหม่กันเสมอ และทุกครั้งที่ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณจะมีการพูดคุยและปรับความเข้าใจกันให้ดีมากขึ้น เพราะคุณกับเขายังมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน คือการอยู่ร่วมกัน เขาก็อยากอยู่ร่วมกันกับคุณ เขาอยากใช้ชีวิตกับคุณ คุณก็อยากใช้ชีวิตกับเขา ดังนั้นทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นระหว่างคุณกับเขา เรื่องที่เคยทำให้ทะเลาะ เรื่องที่เคยค้างคาใจ จะถูกเคลียร์ จะถูกปรับเข้าหากันทีละนิดทีละนิด จนสุดท้ายคุณกับเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง และครั้งสุดท้ายที่เป็นครั้งที่คุณกับเขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันจะเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกัน และเติบโตไปพร้อมๆกัน เราจะไม่มีคำว่าอายุ จะไม่มีคำว่าเธอแก่กว่า ฉันเด็กกว่า เราจะมีแต่คำว่าเราสองคนจะก้าวไปพร้อมๆกันบนเส้นทางเดียวกันเท่านั้นเองนะคะ 10 เหรียญ แล้วในวันหนึ่งคุณกับเขาจะได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น คุณกับเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ ที่อยู่ด้วยกันแล้วจะช่วยส่งเสริมกันและกัน คนบางคนคู่บางคู่อยู่ด้วยกันอาจจะไม่ได้ทำให้ คุณกับเขาสามารถมีเงินทอง มีทรัพย์สินหรือมีความมั่นคงในชีวิตได้เลย แต่กับคนคนนี้คนที่อายุน้อยกว่าคุณมากคนนี้ เขาจะมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปให้กับคุณ และคุณจะเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่เขาขาดหายไป แล้วคุณกับเขาจะรวมกันเป็นหนึ่ง และมีความมั่นคงทางด้านการเงิน มีความมั่นคงทางด้านครอบครัวมากกว่าที่เป็นอยู่ คุณกับเขาเป็นคู่ที่เสริมกันมากๆ ที่จะช่วยกันทำมาหากินและพัฒนาก่อร่างสร้างตัวให้เป็นคนที่ร่ำรวยและมีฐานะมากขึ้นกว่าเดิม Devil นอกจากจะเป็นคู่บุญบารมีแล้วคุณยังเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือเป็นคู่ที่เทวดาจัดสรรให้มาเจอกัน มันยังมีความเกี่ยวโยงมีความเชื่อมโยงกันอยู่ ถึงแม้ในตอนนี้คนทั่วไปอาจจะมองว่าคู่กับคุณมันอยู่กันด้วยความหลงไหลเท่านั้นเอง คุณก็อาจจะหลงเขาที่เขาอายุน้อยกว่า เขาก็อาจจะหลงคุณเพราะคุณสามารถใจเย็นและดูแล support เขาได้ แต่จริงๆเวลาที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกัน คุณทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าเราตกหลุมรักกันเพราะอะไร สิ่งอื่นที่คนมองเห็นมันไม่ใช่เรื่องจริง ดังนั้นคุณกับเขาไม่ว่าในตอนนี้จะคบหากันอยู่ หรือแยกย้ายกันไปแล้ว สุดท้ายคุณกับเขายังจะต้องวนเวียนกลับมาหากัน เพราะ The Devil ที่ขึ้นมาเวรกรรมต่างๆมันยังไม่หมด คุณกับเขายังต้องกลับมาชดใช้ ยังต้องกลับมาทำบุญร่วมกัน กลับมาชดใช้เวรกรรมด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Tower และจ๋ามองว่าการจบกัน การมีปัญหากัน มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะความใจร้อนของคุณกับเขา ดังนั้นหลังจากนี้ คุณลองใช้เหตุและผลมากขึ้น รับฟังเขาให้มากขึ้นค่ะ ความเห็นของเขามันอาจจะไม่ได้แย่ซะทีเดียว คุณลองใช้สติ ใช้ความใจเย็น ใช้ความมีวัยวุฒิของคุณ รับฟังแล้วค่อยๆอธิบายให้เขาว่าทำไมคุณถึงเห็นต่าง ทำไมคุณถึงคิดว่าสิ่งนั้นไม่ดี แต่ถ้าอะไรที่เขาทำดีหรือเขาใช้เหตุและผลคุยกับคุณ คุณก็ต้องรับฟัง และถ้ามันดีจริง คุณก็ต้องยอมรับและชื่นชมในความคิดของเขาด้วยนะคะ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้เป็นอย่างดี และไพ่ใบสุดท้าย The Star ความรักความฝันความหวังของคุณที่มีร่วมกันกับคนนี้ คนที่มีความแตกต่างระหว่างวัย มันสามารถเป็นจริงได้ คุณกับเขามันจะมีความเชื่อมโยงและสามารถเชื่อมต่อกัน จนสุดท้ายไปพัฒนาจนถึงการแต่งงาน และการเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ ความมั่นคงในอนาคตของคุณกับเขาที่มีร่วมกัน มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้ ขอให้คุณเปิดใจเรียนรู้และปรับปรุงตัว ปรับตัวเข้าหากัน และพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นได้เห็นถึงความเป็นคุณและเขา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการมันจะสามารถเกิดขึ้นจริง ความรักต่างวัยครั้งนี้มันสามารถเป็นจริงได้ นี่คือบทสรุปของ topic เราในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม คนที่เกิดวันที่ 33 23 คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 คนที่เกิดวันที่ 1 11 21 31 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ